ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสนะนั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องปนมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆก็สักแต่ว่าเสียง ลักษณะของการหายใจเข้าหายใจออกหายใจที่ต่อเนื่องหายใจที่เชื่อมโยงความรู้สึกรับรู้ เราพยายามสร้างขึ้นมาตั้งแต่ตื่น ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ อันนี้เป็นการเจริญสติรู้กาย ถ้ากำลังสติของเรามีมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะได้ไปอบรมใจของเรา ไปวิเคราะห์ใจของเราว่าการเกิดของใจเป็นอย่างไร ใจที่ปกติเป็นอย่างไรความคิด อาการของความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม เราก็จะได้รีบแก้ไขอบรมใจของเราว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหน สิ่งไหนที่เราควรแก้ไขแก้ไข อะไรก่อนอะไรหลังอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์เราก็จะได้วิเคราะห์ใจของเราได้ถูกต้อง สำรวจใจของเราได้ถูกต้องสร้างความขยันหมั่นเพียร แต่ละวันตื่นขึ้นมาเรามีความรับผิดชอบอยู่ในระดับ ไหนหรือไม่ เรามีความขยันหรือว่าเรามีความเกียจคร้าน เรามีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่การงานในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว เราต้องพยายามอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งทุกคนเกิดมาก็มีบุญ ทุกคนเกิดมาก็อยากจะเข้าถึงธรรมทุกคนเกิดมาก็อยาก ต้องการความสุข แต่เราก็ต้องพยายามทำให้มีให้เกิดขึ้นสร้างให้มีให้เกิดขึ้นสติไม่มีเราก็สร้างให้มี ใจของเราเกิดกิเลสเราก็พยายามละกิเลสใจของเรามีความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธเรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามละความเกียจคร้านเพิ่มความขยันกระตือรือร้นหมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์ทั้งภาระหน้าที่การงานต่างๆความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยความเป็นระเบียบมีอยู่ในใจของเราหรือไม่ นี่จะล้นออกไปสู่ภายนอกความเป็นระเบียบระบบ รู้จักสำรวมกายแล้วก็สำรวมวาจาสำรวมใจของเราตลอดเวลาพยายามถ้าเราไม่ทำถ้าเราสอนเราไม่ได้ไม่มีใครที่จะพร่ำสอนให้เราได้หรอกนอกจากตัวของเรา ตำราครูบาอาจารย์นั้นมีกันเกลื่อน แต่เราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจ การเจริญสตินี่แหละเขาเรียกว่าการสร้างครูบาอาจารย์เขาไปอบรมใจของเรา สติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไรตรงนี้เราต้องทำให้ต่อเนื่อง ถ้าเราไม่ทำให้ต่อเนื่องวิเคราะห์ใจของเราไม่ได้แยกรูปแยกนามไม่ได้เราก็จะอยู่ในระดับของการสร้างคุณงามความดีเท่านั้นเอง ถ้าแยกรูปแยกนามได้ถ้าไม่ตามดูตามรู้ตามเห็นชี้เหตุชี้ผลทุกอย่าง เราก็จะไม่เข้าใจในความจริงของชีวิตเราก็จะไม่เข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบ แล้วก็เอามาเปิดเผยให้สัตว์โลกก็คือพวกเรานี่แหละ ข้อวัดปฏิบัติขัดเกลาต่างๆก็เพื่อที่จะละกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียดแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอมีตั้งแต่ปัญญาของโลกปัญญาสมมุติปัญญาโลกีอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วยัง ยังยังห่างไกลมากทีเดียว นอกจากบุคคลที่เจริญสติเข้าไปรู้จนใจคลายออกพลิกจากของที่คว่ำหงายขึ้นมาสติตามเห็นความเกิดความดับเขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าในส่วนนามธรรม จนใจมองเห็นความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงได้แล้วก็ละกิเลสได้ ดับความเกิดที่เกิดจากใจได้นี่แหละถึงจะตกกระแสธรรม เพียงแค่แยกได้เพียงแค่เริ่มต้น ความเห็นถูกถ้าไม่ตามทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่อง ละความเกิดแม้แต่การปรุงแต่งของใจก็ยากที่จะ ใจก็ยากที่จะสงบได้ถึงใจสงบก็ยังความอยู่ ก็ต้องพยายามตามดูตามรู้ตามเห็นรู้จักสร้างอานิสงส์สร้างตบะบารมีให้มีให้เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจะเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการทำตื่นขึ้นมาแล้วก็ ในความเป็นอยู่ของเรา กับโลกธรรมการดำเนินชีวิตอย่าให้ใจเกิดความ ความทะเยอทะยานอยาก พวกท่านอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อพูดสักวันหนึ่งในวันข้างหน้าก็คงจะเข้าใจ ในการดำเนินชีวิตแล้วก็รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย อันนี้ก็ใกล้วันงานของเรา ใกล้วันงานวันที่หนึ่ง มิถุนายน วันวิสาขบูชา พี่น้องของเราก็เชิญมาร่วมกันใครมีอะไรก็เอามาร่วมกันผลไม้หลากไม้ พวกกล้วยพวกอ้อยก็เอามาได้เลยนะก็เอามาได้เลยผู้เฒ่าผู้แก่ก็พากันไปขุด เอาไม้ไผ่ลำสวยๆมีรากด้วยสักเจ็ดแปดต้นขุดได้เลยเอามาเตรียมเอาไว้กล้วยอ้อยก็มาเตรียมเอาไว้ถึงเวลาก็จะได้จัดจัดที่ บูชาพระมหากษัตริย์แล้วก็จะได้แจกทานที่ศาลาวิหารของเรา วันนี้พระเราส่วนหนึ่งก็พากันไปปลูกต้นไม้ให้หน่อยนะ ต้นไม้ที่รถแมคโครของคุณโยมแม่เล็กท่านได้ขุดออกจากขอบบ่อสามสี่ต้น เอามาปลูกพากันช่วยกันยกก็ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกก็ประมาณสักลำแข้ง ช่วยกันสี่ห้าคนก็คงจะยกไหว มาปลูกข้างล่างตรงที่ลานเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปดูไปชี้ที่ปลูกให้ พอต้นไม้เก่าที่เอาออกจากคันคูที่ปลูกมานาน ต้นไทรกำลังจะให้ร่มให้เงา ย้ายมาปลูก ก็จะให้ร่มให้เงาที่ใหม่ ในวันข้างหน้ามีอะไรเราก็ช่วยกันรู้จักขวนขวายรู้จักสร้างให้มีให้เกิดขึ้นแต่ก่อนไม่มีเราก็ทำให้มีที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่อยู่ที่กิน ก็เรียกว่าสมมุติก็เรียกว่าปัจจัยสี่ให้อำนวยความสะดวกการประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสก็จะไปได้เร็วได้ไว นี่แหละเราพยายามช่วยกันทำไม่ว่าพระวายมชีสามเณรก็ช่วยกัน เก็บกิ่งไม้ที่มันหักอยู่ตามข้างหน้าตามลาน พระพิฆเนศนี่เอาออกให้หมดแล้วก็ไปเผาที่ฝั่งตะวันออกอย่าไปทิ้งละเกะละกะให้เผาที่จุดเดียวเก็บให้เผาที่จุดเดียวให้เป็นระเบียบไม่ใช่ว่าทิ้งไปทั่ว เราก็จะได้ เป็นระเบียบทั้งภายนอกภายในอ่ะลองสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ พร้อมๆกันก็ไปสร้างสารต่อนะ <coughs> ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกัน มีใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่